สวัสดีครับ เมื่อคืนนะครับสหรัฐประกาศตัวเลขจ้างงานภาคเอกชนนะครับที่สำรวจโดย เอ ดี พี ผลปรากฏว่าออกมาดีเกินคาดนะครับแล้วก็ปรับทวนของเก่าให้มีตัวเลขที่สูงขึ้น ต่อจากนั้นนะครับในช่วงดึกนะครับเจเน็ตเยเลนนะครับแถลงข่าวรอบแรกนะครับ เป็น Economic Outlook นะครับกล่าวสั้นๆนะครับแต่ได้ใจความว่าจริงๆแล้วนะครับตอนนี้ตัวเลขแรงงานที่ดีขึ้นของสหรัฐน่าจะดึงนะครับอัตราเงินเฟ้อให้สูงขึ้นนะครับตีความกันง่ายๆก่อนรอบแรกนะครับเป็นไปได้สูงทีเดียวครับว่าเฟดนะครับเที่ยวนี้น่าจะขึ้นดอกเบี้ย คืนนี้นะครับสี่ทุ่มนะครับเจเน็ตเยเลนพูดต่อนะครับจากไมโอรากี้แต่คนละที่กันนะครับเพราะสองทุ่มครึ่งนะครับรากี้แถลงนะครับ คิว อี ยุโรปทำหรือไม่ทำหรืออาจจะมีการประกาศดอกเบี้ยติดลบของยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก็ได้ จากนั้นนะครับในเวลาเดียวกันสองทุ่มครึ่งสหรัฐนะครับประกาศตัวเลข jobless อีกรอบหนึ่งนะครับผลจะเป็นยังไงต้องติดตามสี่ทุ่มเจ้าป้าแถลงต่อคอนเกรสนะครับเรื่อง economic เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงซึ่งเป็นไปได้ทีเดียวนะครับตอนนี้น้ำหนัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้นะครับ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับถ้ายืนเข้าได้นิดหน่อยครับ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลุดลงมา หนึ่งพันสี่สิบ เฉลี่ยถ้าหล่นแรงๆนะครับใช้ หนึ่งพันยี่สิบห้า เป็นจุดเฉลี่ยต้นทุนให้ต่ำลง พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ